นะครับนักศึกษา เดี๋ยวเราจะ ครูจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแปลงถ่านของสว่านไฟฟ้า นี่จะมีแปลงถ่าน2ตัวนะครับอันนี้ครูถอดออกมาได้จะการเปลี่ยนนะฮะไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวละ ตัวเชื่อมไฟนะครับสายไฟแล้วก็ตัวนี้นะครับแล้วก็มันจะมีตัวรูล็อกนี่อยู่ แล้วก็ดันสปริงนี้ดันไอ้นี้ให้มันหน่อยทองเหลืองให้มันหน่อยเพื่อที่จะได้ล็อกตัวนี้ นี่เดี๋ยวครูจะใส่ไว้นะครับ ใส่เข้าไปในแปลงถ่านเวลาใส่ต้องระวังเลยนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บนะพอถึง จุดกำหนดจะกัดล็อกนะ จะล็อกอยู่เป๊ก สปริงนี้ก็จะล็อกเห็นไหมครับจะล็อก ล็อกนี้ก็จะดันนี่ละแล้วถ้าให้ละแปลงถ่านจากนี้แหละ ใส่ตรงร่องมัน ใส่ตรงร่องมัน แล้วก็สองด้านนะครับนี่ที่ก็เปลี่ยนแค่ ข้างเดียวนะฮะ แล้วนักศึกษาก็ใส่ล็อกปุ๊บนะ เราหมุนปุ๊บนะฮะมันก็จะมีแล้วตัวนี้ ไฟฟ้าก็จะเข้าไปที่นี่ก็จะเกิดนะฮะการหมุน กดลวดตัดกับสนามแม่เหล็ก นี่เดี๋ยวจะเสียบนะครับเสียบปลั๊กปุ๊บดูที่ มันทำงานหรือเปล่า เสียบปลั๊ก นี่เราก็กดดูนะฮะดูตรงนี้นะครับนะ ไปอันเสร็จวิธีนะครับนะเสร็จแล้ว นะครับเนี่ยจนมากนะครับแปรงถ่านมันจะสึกนะมันจะเสียบ่อย เวลานั่นนะครับเราก็ต้องนั่น เราต้องดูนี่เรามาดูชัดๆเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับแปรงถ่านนะครับ แปรงถ่านสองอันนี้ ส่วนมากมันจะเสีย อีกอย่างหนึ่งก็คือละสายไฟส่วนมากจะขาดไหนตรงนี้สายขาด นี่คือการนะฮะเปลี่ยนแปลงถ่าน นี่สว่านไฟฟ้า วันนี้ไว้แค่นี้นะครับ